สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาสรุปโค้งสุดท้ายพี่น้อง ให้แต่เนิ่นๆ เนาะครับเนาะ หลังจากลงไปสองคลิปแรกเนาะครับเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลายได้พิจารณาตั้งแต่เนิ่นๆ เนาะครับเนาะ บาดนี้มื้อนี้สิมาสรุปครับพี่น้อง สิมาสรุปสำหรับคนที่งบหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ ผมเอาสูตรใหม่มาเพิ่มอีกครับพี่น้อง เพื่อยืนยันว่าไอ้หกสูตรที่คิดให้ครั้งก่อนน่ะ มันสิตรงกับสูตรใหม่นี่บ่ ที่ได้มาใหม่ครับเนาะ เข้าดีคือกันครับ สำหรับสูตรใหม่นี่ ก็คือพิเศษคือสูตรนี้ครับพี่น้องนี่ พิเศษคือสูตรนี้ สูตรเนี่ยหกตัวนี่ครับ สิเข้าสองตัวล่าง มีชุดนี้ครับ พิเศษคือชุดนี้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นสูตรเนี่ยคำนวณแล้วก็ได้ 9 ครับพี่น้อง 903 ส่วนสูตรนี้ได้ 345 ส่วนสูตรนี้ก็ได้ 345 ส่วนสูตรนี้ได้ 789 ส่วนสูตรนี้ก็ได้ 567 91 นะครับเนาะ ส่วนสูตรนี้ก็ได้สูตรสองตัวล่างนี่ ครบสองตัวล่างคือสูตรนี้ครับ ครบสองตัวล่าง เพราะฉะนั้นสำหรับ 4 5 6 สูตรเนี่ย รอบหลังนี่พี่น้อง ก็เลยสิมาฟันธงให้พี่น้องงวดนี้ ล่างอย่างเดียวครับพี่น้อง ล่างอย่างเดียว แต่ว่านี่ครับที่สรุปให้คราวที่แล้วนะครับเนาะ หลังจากหกชุดนี้ครับ หกสูตรนี้ครับ สูตร 1 2 3 ได้ชน 2 กับ 4 เนาะ สูตร 5 4 5 6 ได้ชน 0 กับ 9 ก็จับชุดได้มา ได้สี่ชุดครับ ไปกลับกับแปดชุดนะครับเนาะ บาดงวดนี้ก็สินำมาฟันธงให้ครับเนี่ย สูตรสำหรับสูตรเนี่ย ห้าหกสูตรสุดท้ายนี่ครับ สำหรับมื้อเนี่ยบ่มีสองครับพี่น้อง พี่น้อง บ่มีสองเนี่ย บ่มีสองครับ เพราะฉะนั้นผมสิตัดออก ผมสิตัดออกนะครับเนาะ สอง สำหรับสูตรสองผมสิเหลือไว้สี่กับเก้าแค่นั้น เพื่อสิมาสรุปให้พี่น้อง เพราะฉะนั้นสูตรเนี่ยหกสูตรสุดท้ายเนี่ยพี่น้อง ผมจะฟันธงให้คือสำหรับงบหน่อยสุดครับ 49 94 ชุดเดียวครับพี่น้อง ชุดเดียวนะ เนี่ย ตามที่หกสูตรรอบหลังเนี่ย มันก็ชนที่เก้ากับสี่ครับพี่น้อง ชนที่เก้ากับสี่กับศูนย์ ศูนย์นี่เป็นตัวรองพี่น้อง ศูนย์นี่เป็นตัวรอง เพราะฉะนั้น ถ้า 9 บ่มาเนาะ มันก็สิเป็น 0 ครับ ถ้า 9 บ่มาก็สิเป็น 0 รอง 0440 ครับพี่น้อง สำหรับงบหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สี่ชุดนี่ แต่สำหรับผมฟันให้ตัวเดียวคือ 49 94 แต่ว่ามันก็บ่แน่บ่นอนพี่น้อง สูตรก็คือสูตรเนาะครับ สูตรคำนวณเนาะ เป็นสูตรคำนวณ ก็มีผิดมีหลุด มีผิดพลาดได้ แต่ผมฟันธงให้คือ 9 ครับงวดนี้ คือ 9 ถ้าวิ่งเนาะ สูตรวิ่งเนาะ ผู้ใดมักวิ่งนะ <laughs> มักเมื่อย มักแล่นเนาะ ฟันไปที่ 9 ครับพี่น้อง นะ ฟันไปที่ 9 สำหรับงบหน่อย งบหน่อย ให้ไป 49 94 ตัวเดียว รองก็คือ 04 40 ครับพี่น้อง นะ เพราะว่าสามสูตรแรกเนี่ย มันชนที่ 2 กับ 4 เนาะ แต่ว่าสูตรหลังมานี่บ่มี 2 พี่น้อง มี 2 บ่มี 2 มีแต่ 4 กับ 9 กับ 0 เพราะฉะนั้นก็รองไว้ที่ 0 กับ 4 40 แล้วก็เด่นสุดคือ 94 49 เนาะครับเนาะ คือมาสรุปโค้งสุดท้ายละมื้อนี้ ผมสิลงคลิปโค้งสุดท้ายแล้ว ไว้ให้แต่เนิ่นๆ ไว้ก่อนไผเลยพี่น้อง มื้อนี้ 12 เองนะ เพิ่งจะ 12 เนาะ ผมบ่อยากให้สรุปให้แบบกระชั้นชิด หรือว่าใกล้ๆ มื้อสิหาซื้อบ่ทันพี่น้องเนาะ เพื่อพี่น้องหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาบ่ทันพี่น้อง ผมก็เลยสรุปให้ตั้งแต่เนิ่นๆ เลยวันที่ 12 มื้อนี้ วันหยุดพอดี ผมหยุดงานเนาะ ก็เลยมีเวลาหาสูตรแบบ ที่มันเข้าที่เดินยาวที่สุดครับ มาให้พี่น้องมาจับใส่กันเนาะ ก็พิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ชุดเดียวครับ สำหรับคนงบหน่อยมื้อนี้สรุปให้คือ 49 94 รองก็คือ 04 40 ครับ แต่บ่แน่ 0 อาจสิมาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเบิ้ลบน 00 นะพี่น้อง ผมก็บ่อยากทิ้ง 0 นะครับ แต่ว่า 2 นี่ รู้สึกมาบ่อย มาบ่อยแล้ว ผมก็เลยอยากตัดออกสำหรับ 2 นะ แต่ว่ากันพลาดเนาะพี่น้องเนาะ กันพลาด คือผู้ใดบ่อยากพลาดเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือแปดชุดเนี่ย ผมว่าบ่หลายนะพี่น้องเนาะ สำหรับผม ผมคิดว่าบ่หลายนะ เพราะว่ามันล่างอย่างเดียวพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อบนนะครับ ล่างอย่างเดียวครับ ตัวสูตรนี้ครับ สูตรที่ผมเฮ็ดให้คือล่างอย่างเดียวครับ แปดชุดเนี่ย ถึงเราจะลงทุนก็บ่มีคำว่าขาดทุนพี่น้อง แต่สำหรับมื้อนี้ผมมาสรุปให้ สรุปให้ก่อนบ้านก่อนเมืองเลยล่ะ ให้พี่น้อง FC ผู้ใดมักผู้ใดชอบ อย่าลืมนะครับเด้อ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะว่าบางที โอกาสหน้าสิได้มาอัปเดตสูตรคำนวณแบบงวดหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อมันเข้างวดนี้ก็สิได้คำนวณให้งวดหน้าติดตามต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็มาสรุปให้แต่เนิ่นๆ เลย มื้อนี้วันที่ 12 มีโอกาสว่างๆ ก็เลยมาสรุปให้พี่น้อง เด่นสุด สายวิ่งสายแล่นก็ 9 ครับพี่น้องนะ 9 ล่างอย่างเดียว จับชุดกะ 4994 ตัวเด่น รองกะ 0440 ครับพี่น้อง เอา สรุปให้สั้นๆ มื้อนี้ เอาแบบเน้นๆ เลย สำหรับคนงบหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่มักซื้อหลายจังซี้เนาะ ผู้ใดงบหน่อยเนาะครับน้องเนาะ สำหรับผู้ใดงบหลายกะนี่แหละครับ แปดชุดเนี่ยคิดว่าบ่น่าผิดหวังนะพี่น้องนะ เอา สำหรับคลิปนี้กะสวัสดีครับ โชคดีสู่ผู้สู่คนครับ เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบอะ จั่งค่อยนำไปเสี่ยงไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ